มาทำการ์ดปีใหม่กัน งานนี้ปันก็จะเลือกใช้เป็นกระดาษเลเนซองปกเขียวนะคะ ขั้นตอนแรกก็พับครึ่งกระดาษแบบนี้ก่อนเลยนะ ตรงหน้าปกนะคะ ปันก็จะวาดเป็นเหมือนมังกรอยู่บนหลังคาบ้านนะ เนื่องจากปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นปีมังกรนะคะ ตัวมังกรเนี่ยปันก็จะวาดให้สีสันน่ารักน่ารักเลยต้อนรับปีใหม่ ตัวบ้านก็วาดแค่โครงพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราก็เจาะอยู่ดี อันนี้ปันก็ผสมสีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้สีดูเนียนดูแน่นเนี่ยปันก็จะใช้น้ำหนักมือค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ากระดาษก็ยังไม่ช้ำเลย และเวลาระบายลงกระดาษในซองปกเขียวตัวนี้นะคะ สีสันก็จะได้แบบชัดสดใสแบบนี้เลยนะ ใครชอบระบายสีไม้เนี่ยปันแนะนำกระดาษตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเหมาะกับการระบายสีไม้มาก ตัวกระดาษของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบทั้งสองด้านเลยนะคะ และมีความหนา สองร้อย แกรม เห็นหนาๆแบบนี้ก็คือระบายลื่นมากนะ แล้วก็เหมาะกับการทำการ์ดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้การ์ดที่แข็งแรงด้วย หน้าปกการ์ดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย ไปเจาะกัน เจาะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาก็มาวาดด้านในกันค่ะ ในส่วนของด้านในเนี่ยปันก็จะวาดแทนใจคนที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วสัตว์เลี้ยงเนี่ยกลัวเสียงพลุนะคะ ซึ่งปันก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เวลามีเทศกาลไหนที่มีคนจุดพลุเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่เคย happy เลย ปันก็เลยเลือกใช้สีขาวดำนะคะ ในการระบายคนแล้วก็น้องหมา ส่วนด้านล่างก็จะมีน้องสไมลี่แล้วก็น้องหัวใจนะคะ แทนความห่วงใยแล้วก็ความรักของเรา หลักๆงานนี้ปันก็จะระบายให้มีสีสันนะคะ เพราะว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขของใครหลายๆคน ส่วนใครที่เป็นขาวดำแบบปันเนี่ยปันขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี เสร็จแล้วการ์ดปีใหม่ของปัน คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปันกับน้องหมาของปันได้นะคะ บ๊ายบาย